สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม9yin กลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้ทีมงานอยู่กับแพทมิ้งกับประกาศสิทธิ์ป้ายอัคคีนะคะ แล้วก็จะยังอยู่กับ quest อลหม่านหุบเขาคนโฉดบทที่ 2 นะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วเราได้นำเสนอบทที่ 1 ไปแล้ว 3 EP นะคะ รวมไปถึงบทที่ 2 EP ที่ 1 ด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ quest ต่อกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราถึงตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเยี่ยนจิงใช่ไหมคะ ก็คือกำลังจะไปพบคนใช้ตระกูลตงฟางเนาะ ขอเขาเรียกว่าอะไรหาเส้นทางก่อน <coughs> ทีมงานเจ็บคอนิดหน่อยนะคะ คือเป็นคนพูดมากที่ไม่ค่อย save เส้นเสียงเท่าไหร่ มีใครเคยเป็นไหมแบบว่า เราอยู่ไม่ได้นะถ้าเราไม่กินน้ำเย็น อันนี้ก็คือเป็นที่มาของอาการเจ็บคอนะคะ ไม่หายสักที เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแล้ว
近来可好？
เฮ้ยตัดฉากอีกแล้ว จริงๆ quest มันก็ดีนะ ที่แบบว่าเราไม่ต้อง warp เองอะเพราะว่า มันจะมี warp เองแค่ EP ที่แล้วใช่ไหมคะ ที่ว่า เราไปเส้าหลินกับหมวดตึกสายฝนอันนี้คือเราต้อง warp เอง แต่พอหลังจากนั้นมาปุ๊บ เราก็ระบบก็จะ warp ให้เนาะ
天大地大，
ก็ดี เพราะว่าไอ้ตัว warp จุดพักมันดีเลยนะนาง
哪里没有你我一展身手的地方？
ไปช่วยเหลือชาวบ้านด่านจีหมิงล่าเจ้าหมาป่าน้ำตาลบรรเทาความกังวล <coughs> 5 ตัว นี่ไง ทำไมทีมงานรู้สึกเหมือนตีมันไม่เข้า อีกตัวหนึ่ง โอเค อ๋อ หมาตัวนี้ไม่ตาย ก็ว่าทำไมไม่ออกจากระบบต่อสู้สักที
我正等着你呢。
สุนัขล่าสัตว์ทุ่งหิมะ เฮ้ย ได้อะไรมา นำจานดาวอลวนหินแม่เหล็ก และสุนัขล่าสัตว์ทุ่งหิมะมอบให้กับเฒ่าล่วงรู้ เฒ่าล่วงรู้ น่ะ กะแล้วให้พิกัดมาแบบนี้ ก็คือสามารถกลับเมืองลั่วหยางตาม ไปยังหุบเขาคนโฉดเมฆวายุหลังจากนั้นไปหาเฒ่าล่วงรู้อีกครั้ง เฮ้ย ไปยังหุบเขาคนโฉดเมฆวายุ เดี๋ยวนะ
有什么事？
ก็คือไปยังหุบเขาคนโฉดเมฆวายุ อันนี้คือมันให้เรากลับมาหาหลินเทียนหนานถูกไหม
有事吗？
ทีมงานรู้สึกว่าสถานที่มันต่างกันไง คือมันเรียกชื่อไม่เหมือนเดิม เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็ไปหาเท่าล่วงรู้ อ๋อ นี่ไง
灵修苦练，江湖总有我的
เตรียมออกเดินทางช่วยเฒ่าล่วงรู้ทำลายค่ายกลนอกเมือง
令光气云游，
ปฏิบัติตามคำแนะนำของเฒ่าล่วงรู้ใช้สุนัขสัตว์ ทุ่งหิมะค้นหาดวงตาค่ายกล นี่หรอ อยู่ในสถานที่ที่ไกลมากทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเจ้าชิบหายแล้ว โอ้ยทีมงานเกลียด quest แบบนี้ คือว่า เนี่ยมันเป็น quest อยู่ในสถานที่ที่ไกลมากทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงเหนืออยู่ทางไหนวะ
当然，
ยังไงสิ เดี๋ยวนะทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เดี๋ยวนะ <laughs> ทำไงอ่ะคือ ถ้าไม่รู้ทิศทางเลยอ่ะอันไหนคือทิศเหนือวะเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าเราต้องหาแผนที่อย่างนี้แล้วเราจะเอาหมามาเพื่อ เดี๋ยว เราต้องใจเย็นๆนะ เดี๋ยวเรา เฮ้ยอยู่ในสถานที่ที่ไกลมากทางทิศตะวันตกของเจ้า คือเราสามารถเดินไปกดไปได้ไหม ทางไหนอ่ะ แล้วคือแผนที่มันก็ไม่มีบอกไว้ปะวะ เฮ้ยเดี๋ยวมันกลายเป็นสถานที่ที่ไกลเล็กน้อยแล้วแปลว่าเราอาจจะมาถูกทางเฮ้ย ตกเฉียงใต้ เราจะใช้ไอ้หมาตัวนี้หรือว่าการที่มันบอกว่าให้ใช้หมานำทางคือแบบนี้วะ ตะวันตกเฉียงใต้อยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะ คือ โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวนะทิศเหนือใต้ออกตกคืออะไรวะเนี่ย คือถ้าหมานำทางได้แค่เนี้ย โอเคเดี๋ยวเราต้อง เฮ้ยเดี๋ยวมันบอกไกลมากแล้วอะแปลว่าเรามาผิดทาง ไกลมาก เฮ้ยทำไงดีเฮ้ย ไกลมากไกลมากๆแปลว่า มาทางนี้ถูกแล้ว ไกลเล็กน้อย งั้นเดี๋ยว หรือว่าเปล่ายัง เฮ้ยไกลไกลเล็กน้อย เดี๋ยวทีมงานจะแบบ คือก็วิ่งมาหรือว่า ข้างบนเหรอ ทางเข้ามันอยู่ไหนวะเนี่ย คือจะขึ้นไปบนนู้นอะ โอเค ไม่เป็นไรทีมงาน สัมผัสได้ว่ามีคนบั๊กนะคะ ไกลมาก ที่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยว มา <laughs> เอาจริงๆคือทีมงานไม่ได้ยอมแพ้นะ แต่แบบว่า <laughs> เราจะเดินกันแบบมีทิศทางนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเป็นการบอกคนที่ไม่รู้ไปด้วยในตัว หรือว่ามีทีมงานไม่รู้คนเดียววะ <laughs> โอเคค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ การที่เราจะหาทิศทางนะคะ เดี๋ยวเรากดหมากันก่อนนะคะ นั่นก็คือ อยู่ที่ที่ไกลเล็กน้อยทางตะวันออกเฉียงใต้ของเจ้า การที่เราว่าจะดูว่าตรงไหนคือตะวันออกเฉียงใต้นะคะ เดี๋ยวเราจะยึดตัวเราเป็นศูนย์กลางนะคะ ก็คือเราเป็นศูนย์กลางปั๊บ สักครู่หนึ่งนะคะ ขอไปเปิดโพย ป้าบเขาให้นะคะ อันนี้ก็คือนะคะ อย่างที่บอกไปว่ายึดตัวเราเป็นศูนย์กลางนะคะ ก็ ทิศเหนือก็คือจะเป็นด้านบนนะคะ แล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นทางตะวันออกเฉียงใต้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินเฉียงลงมาสักนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นทิศทางเนาะ นั่นก็คือเราจะเดินเฉียงลงมาทางนี้นะคะ และแน่นอนว่าเราจะกดเช็คหมาไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเราเข้าใกล้หรือยังนะคะ ตะวันออกเฉียงใต้ก็คือทางเดิมนะคะ ไกลเล็กน้อย เอาว่ะ เฮ้ย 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 น่ะ น่ะ อยู่ทิศใต้เห็นปะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาเราเป็นศูนย์กลางปุ๊บการลงมาทิศใต้ก็คือการเดินลงมาทางนี้นะคะ นี่ไง quest เฮ้ย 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 อันนี้น่าจะเป็นดวงตาค่ายกลแล้วนะคะ เดี๋ยวทีมงานจะเปิดแผนที่ให้ดู อันนี้ทีมงานไม่ชัวร์ว่า quest ที่ไอ้ดวงตาค่ายกลเนี้ยมันจะเกิดที่เดียวกันทุก quest ไหมนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยวเรามาทวนกันอีกทีนึงนะคะสำหรับการดูทิศทางในแผนที่นะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องอิงจากแผนที่ใหญ่นะคะ หรือว่าจะใช้แผนที่ตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นแผนที่ใหญ่มันจะดูง่ายกว่าเนาะ แล้วก็ในส่วนของทิศนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเอาตัวเราเป็นศูนย์กลางนะคะ การเดินขึ้นไปนะคะ การเดินขึ้นไปทางนี้ ก็จะกลายเป็นทิศเหนือนะคะ การเดินลงก็จะกลายเป็นทิศใต้เนาะ แล้วก็ตะวันออกเฉียงใต้ก็คือขวาล่าง ตะวันออกเฉียงเหนือคือขวาบน ตะวันตกเฉียงเหนือคือซ้ายบน แล้วก็ตะวันตกเฉียงใต้คือซ้ายล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะลอง เดินไป ทางอื่นดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาลองเดินแผนที่กัน คือจริงๆคือทีมงานเป็นพวกหลงทิศนะคะ ก็คือถ้าเกิดบอกทิศเหนือไม่รู้หรอก ก็คือต้องแบบว่าเดินขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยถึงจะรู้ โอเค มากดมากัน อยู่ในสถานที่ที่ไกลมากในตะวันตกเฉียงใต้ของเจ้านะคะ ถ้าเกิดว่า เอาตัวเราเป็นศูนย์กลางปั๊บ ตะวันตกเฉียงใต้ก็คือให้เราเดินลงมาที่ซ้ายล่างนะคะ ก็เป็นทางที่เราวิ่งมาเมื่อตะกี้นี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมซ้ายล่างให้เราเดินไปนะคะ ที่เห็นถอนใจไม่ใช่อะไรอย่างที่บอกไปว่าทีมงานไม่ค่อย ถนัดเรื่องทิศทางนะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามาเป็นคำใบ้แบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันแบบ โปรดเอาฉันไปปล่อยป่า โอเค เดี๋ยวเราไปทำ quest กันต่อดีกว่า Genius โอเค ต่อไปก็ปฏิบัติตามผู้เฒ่าร่วมมือแนะนำใช้หินแม่เหล็กทำลายค่ายกลนะคะ ค่ายกลพังแล้วไม่ควรอยู่ที่นี่นานออกเดินทางกลับค่าย มันอยู่ตรงจุดพักม้าใช่ไหม โจมตีหัวหน้ายุทธจักรจากแดนหูถิงไท่ที่ อ๋อ เดี๋ยว หูถิงไท่ที่มาตรวจสอบการวางค่ายกล อ๋อ นี่ ตัวนี้ ทีมงานรู้สึกว่าทีมงานยิงมันไม่โดนปะวะ โอ้ เมื่อไหร่จะตายนี่ ใช้ skill พินจนรู้สึกว่าชินแล้วอะ เมื่อไหร่จะตายนี่ โหแล้วมอนสุดจัดจริง ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว บางทียิงไปรู้สึก damage มันไม่ขึ้นหรือว่าทีมงาน delay วะ จะตายแล้ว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  กว่าจะตาย ผู้เฒ่าลีลามากเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปตามหาหลินเทียนหนานกันต่อนะคะ กดผิด
你也是练家子，有什么事？天大地大，这里没有你我一展身手的地方。
จบ อันนี้ทีมงานจะขอเลือกแบบเลือกเพื่อส่ง quest นะคะ ก็คือ ไม่ได้ดูว่าข้างในมันมีอะไรเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้ทีมงานก็จบบท ที่2แล้วนะคะ เราก็จบกันใน2 EP นะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันหน่อยนะคะว่าใน EP 2 ของเรานี้มันเน้นไปที่ส่วนไหนนะคะ นั่นก็คือเป็นการคุย quest ธรรมดานะคะ ไม่มีเงื่อนไขอะไรมากมาย เงื่อนไขอยู่ที่ว่าเราจะต้องให้หมานำทางนะคะ ซึ่งหมามันก็จะบอกไปว่าเราไปเดินทางทิศใต้อะไรอย่างเงี้ย ก็คืออย่างที่ทีมงานสอนไปนะคะว่าใช้ตัวเราเป็นศูนย์กลางนะคะ แล้วก็อิงจากแผนที่ทิศทางแบบนี้ ถ้าเกิดว่าระบบบอกว่าเราอยู่ไกลมากทางทิศเหนือ ให้เราพยายามเดินไปทางทิศเหนือนะคะ แล้วก็คอยกดหมาอยู่เรื่อยๆ ถ้าบอกว่าเป็นไกลเล็กน้อย นั่นก็แปลว่าเราใกล้ถึง quest แล้วนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะมีการเปลี่ยนทิศทางด้วย เพราะฉะนั้นก็ ให้ผู้เล่นดูแผนที่โดยการกด M นะคะ แล้วก็ดูทิศทางนะคะ เป็น ทิศเหนือก็คือบน ตะวันตกก็คือซ้าย ตะวันออกคือขวา แล้วก็ทิศใต้คือด้านล่างนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นตะวันตกเฉียงเหนือนั่นก็หมายถึงว่าซ้ายบนนะคะ เพราะว่าเราอิงจากตรงซ้ายตรงนี้กับข้างบนใช่ไหมคะ ก็ตะวันตกเฉียงเหนือก็จะกลายเป็นซ้ายบน ตะวันออกเฉียงเหนือก็กลายเป็นขวาบน ตกเฉียงใต้ก็ซ้ายล่าง ตกเฉียงใต้ก็ซ้าย ล่างขวา ก็คือประมาณนี้คร่าวๆในการดูแผนที่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต่อบทที่3กันนะคะ เดี๋ยวเราแปะโป้งกันไว้ตรงนี้ว่า รับ quest ตรงนี้นะคะ ค่ะแน่จบแล้ว โอเคค่ะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อนนะคะ ผู้เล่นอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกด Subscribe Channel YouTube Monster Caster เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ